เป็นไงบ้างคะ
ก็คือแต่ตามดอก
ว่าเป็นตาตามดอก
ตามไปที่นั่นมันไม่ดีอ่ะ
ดีไหมที่พักอะไร มาอยู่นี่แหละแม่
เอ้าแม่กับแม่กับยุนี่ประจำด้วยละทุกปีอ่ะ
ดี เห็นไหมเป็นยังไงนี่ค่ะแม่หอยเจอแม่หอยแล้ว
บัดนี้ อันบ่แมนปีนี้ปีนี้เขาเนรเทศไปอยู่พุ่นส่วนเมียงอหย่างบุไม่รู้ชื่อเมืองเลยอ่ะ
ปกติอยู่นี่ใช่ไหมอยู่เกลูอืม
ปกติอยู่ที่นี่ตลอดมันเลิศน่ะ
ก็เลย เออ มันเลิศแล้วก็ย้ายฟังด้วย
ดารา
มีไม้ด้วย
จ้า
อืม ได้เยอะไหมแม่ไหน
บ่ใหญ่เยอะน่ะ มันเป็นกังวลน่ะมาดามแต่ว่าผู้มันหังเลิศเพราะว่าผู้เฮาเนาะเฮาเรียนต่ำไปมันก็พอเล็บอีปีตะลุปีลี
อุ้ยทำไมแม่แบบ ไปที่ไหนก็เลิศทุกภูเลยเนาะ
อืมอืม
อันบัดนี้ลูกน้องทั้งนั้นบ่มีบังใบโทรมาหาเบิดมือไปก็เอาสู้กูก็บ่มีกูก็เฮ
ไหนยายหอยน้องมี
หืม ฝรั่งน้อย
แล้วถามยายเรียกยายหอยสิลูก
ไหน
หัวมันโล้นน่ะ
นั่นไงย
สวัสดีค่ะสวัสดียัง
ยายก็จะเอายันคุมเห็นไหมนั่น
เออสวัสดีค่ะยายด้วย สวัสดีค่ะยายด้วย
อ่ะขอบคุณค่ะทำยังไงน้องมิ
อ่ะขอบคุณค่ะยาย ดูหน่อยแล้ว ขอบคุณค่ะยาย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
หลานฝันเด้อมือเอื้อมือคืน <laughs> ละเมอวันนี้แม่หอยได้เยอะ วันนี้แม่หอยได้ร้อยยี่สิบเอ็ดกิโล
ร้อยยี่สิบเอ็ดแต่ว่า
อุ้ยเก่ง
เป็นกังวลน่ะ
พรุ่งนี้จะต้อนรับท่านทูต
พรุ่งนี้ก็เป็นกังวลอีกเพราะต้องเข้าบ้านแต่สองบ่ายสองโมงอีกแล้ว
ใช่ ใช่ เพราะว่าแม่หอยจะไปเต้นต้อนรับ เต้นต้อนรับเลย
โว้ย
พรุ่งนี้นะจะเข้าบ่ายสองโมงอีกเพราะว่าเพราะว่า
ชินาชินาชินาสโนมิโนไอ
ต้องเตรียมตัวอาบน้ำ
คิดทูต เพราะว่าคิดทูตที่ถังก็จะมาเนี่ย
โยโนนี่โย
เตรียมตัวอาบน้ำปักกิฟปักกิฟรอสวย
บ่ายสาม จ้า จ้า
โว
ก็เลยว่าเป็นอันทำงานอ่ะ
ๆวัน เออวันนี้มันหมานเห็นไหม
แต่ว่ามันนี่ก็ได้ลอยกว่าอยู่
อืมหมาน
หารสามเนาะ
จ้า
หารสาม
อืม
ก็ได้ร้อยฝ่าอยู่เนี่ย
แล้วร้อยกว่าสวย
ขนาดขนาดเก็บเป็นกังวลนะเนี่ย
ใช
เก็บไป่ทุน
อืม
พอยังคำก็โทรไป
อ่ะน้องมิพาพายายหอยเต้นด้วยอะเมลอนทำยังไงยาน
อะไม่ร่อนเลยอะร่อนเลย
กลัวเหรออะเมลอนเมลอน
ร่อนดากร่อนก้นดูเลยลูกอะร่อนดากสิรู้จักดากไหมลูกฝรั่งน่ะ
อะเมลอน เออ เออ
เอาไม่รอดให้คอยดูสิเอาไม่รอดให้คอยดู
รู้จักอะเมลอนอีเมลอน เมลอนเลย โอ้ย
ฝรั่งยังมาพูดน้อยที
เอาอยู่นอนแล้วปะเนี่ย เป็นยังบูธคือนอนบ่หลับเลย
ผู้แม่แม่เฮ็ดเวียกคือจังสิบ่ได้เหรอมื้อนี้มันเป็น
เออไปอย่างนี้แหละ
เป็นกังวลพรุ่งพรุ่งนี้ก็จะเข้าแคมป์ไว
กังวลอ่ะ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็จะกังวลอีกแหละ
อือหือ
เออฉันไปโดนไอ้แจงมาผัวถ่ายกินข้าวโดนแล้ว แต่เพราะว่า
แม่เจอกันที่แคมป์นะคะโอเคค่ะ
จะอาเค ไปอาบน้ำอาบหนองก่อนจ้าบ๊ายบายฝรั่งหน่อยเลย
โอเค บ๊ายบายยายบ๊ายบายยายโอเค
ฝรั่งหน่อยฝรั่งหน่อยเอ้า
ยายหมันหมานเออ